ครับสวัสดีครับวันนี้เราเจอกันวันพฤหัสที่ 9 เดือนพฤศจิกายนนะครับทองคำนะฮะยังลงอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 แล้วนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากรรมการเฟดหลายๆท่านนะฮะยังคงออกมาแสดงความเห็นว่าควรจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะฮะอย่างเช่นนางมิชาโบแมนนะฮะเป็นหนึ่งของกรรมการเฟดนะฮะยังบอกว่าตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ของอเมริกานั้นยังคงแข็งแกร่งนะฮะและจะคงแข็งแกร่งต่อเนื่องทำให้เฟดนั้นควรที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ รวมถึงนายออสแทนกูบี้นะฮะเป็นหนึ่งของกรรมการเฟดในรัฐชิคาโกนะครับกล่าวว่าการจ้างงานที่ชะลอตัวลงนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วนะครับ เพราะว่าทำให้ตลาดนั้นเข้าสู่ภาวะสมดุลมากขึ้นและการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั้นควรจะทำเป็นภารกิจแรกครับและในค่ำคืนนี้ฮะนายเจอโรม พาวเวลนะก็จะมีการแถลงการเกี่ยวกับทิศทางของ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะฮะในการแถลงข่าวนะครับ ทองคำนั้นจะไปทิศทางไหนทางกราฟเทคนิคเดี๋ยวต้องมาติดตามกับผมครับ ครับแล้วตอนนี้ฮะเราอยู่กราฟทองคำในรายสัปดาห์นะครับเห็นไหมฮะกราฟทองคำในสัปดาห์นั้นสัปดาห์ผ่านมาก็ปิดไปแท่งแดงนะฮะ รวมถึงสัปดาห์นี้เนี่ยตามคาดการณ์ของทีมเราเลยนะครับว่าทองคำนั้นน่าจะปิดเป็นแท่งแดงและปิดเป็นแท่งแดงจริงๆครับตามกราฟที่เห็นอยู่ขณะนี้นะฮะทองคำนะฮะสัปดาห์นี้นะฮะมองว่าทองคำนะครับมีโอกาสอย่างสูงเลยนะฮะที่จะลงมาทดสอบนะฮะอยู่แถวบริเวณแนวนี้เลยครับ นี่เป็นแนวรับรายสัปดาห์นะฮะอยู่แถวบริเวณ 1,918 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณแนว แถบเส้นสีขาวแนวนี้นะฮะมองว่าทองคำนั้นได้ปิดหลุดลงมาแล้วนะฮะอย่างคลิปที่ผ่านมานะฮะเรามองว่าทองคำนะฮะได้ปิดหลุดแนวนี้ลงมาแล้วนะฮะและเป้าในการลงมาทดสอบของทองคำนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ 1,918 เหรียญ 1,920 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณใต้ฐานภูเขาน้ำแข็งแนวนี้เป็นแนวรับสำคัญนะครับเห็นไหมฮะแนวนี้เนี่ยคิดว่าคาดว่านะฮะชนแล้วเนี่ยต้องมีแรง rebound กลับขึ้นไปนะครับแนวนี้ 1918 1920 แนวนี้น่าจะมีแรง ซื้อกลับขึ้นไปหรือการทำ rebound นั่นเองครับและมองว่านะฮะ RSI นะฮะในรายสัปดาห์นะฮะได้มีอาการเนี่ยที่ลงมาแล้วนะฮะมองว่า Stochastic เช่นเดียวกันนะฮะ รวมถึง MACD นะฮะ เห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยมี high ที่เท่ากันนะครับแต่ว่า MACD เนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแรงอย่างเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะขออนุญาตขีดให้ดูแล้วกันเห็นไหมฮะกราฟมี high ที่เท่ากันนะครับแต่ว่า MACD นั้นค่อนข้างที่จะอ่อนแรงนะฮะเห็นไหมฮะ บ่งบอกว่าแรงซื้อนั้นเป็นแรงซื้อหลอกนะฮะมองว่าถ้าเกิดสัปดาห์นี้เนี่ยปิดจบแถวเรน 1,918 เหรียญต่อทรอยออนนะฮะสัปดาห์หน้า rebound ก็ควรที่จะขายขายครับขายฟันธงครับ และตอนนี้ครับดูกราฟทองคำในราย day นะฮะเห็นไหมกราฟทองคำราย day นั้นถ้าเกิดดูกันดีๆแล้วนะครับว่าทองคำในราย day นั้นค่อนข้างที่จะส่ออาการนะฮะส่ออาการเห็นไหมฮะตั้งแต่ บริเวณแนวนี้แล้วนะฮะเห็นไหมครับ ตามวงกลมสีชมพูนะฮะเห็นไหมครับ มีกราฟที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า นี่เลยเห็นไหมฮะ แต่ว่า RSI นะเห็นไหมฮะค่อนข้างที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะรวมถึง MACD นะครับก็ค่อนข้างที่จะแคลกแบบนี้เห็นไหมฮะว้าวค่อนข้างที่จะบอกสัญญาณชัดเจนแล้วว่าทองคำในราย day นั้น ยังเป็นขาลงอยู่นะฮะหรือขาปรับฐานนั่นเองนะครับมองว่าทองคำในราย day นะครับถ้าเกิดว่า วันนี้นะฮะวันนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถจะยืนเหนือบริเวณ 1,947 เหรียญขึ้นไปได้นะฮะทองคำในราย day นะฮะก็จะมีโอกาสลงต่อนะฮะเห็นไหมฮะนี่เลยครับ โอ้นี่ฮะเห็นไหมฮะ ทองคำในราย day นะฮะมีโอกาสลงต่อถึงไหนครับถึงบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เลยฮะเห็นไหมฮะนี่คือ เป้าในการลงของทองคำในราย day นะฮะอยู่ที่เรท 1,917 เหรียญต่อทรอยออนซ์เช่นเดียวกันนะฮะมองว่าแนวนี้นั้น 1917 ถ้าลงมาถึงนะฮะทองคำเนี่ยน่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างหรือการทำทุนเบากลับขึ้นไปได้บ้างนั่นเองครับนี่ฮะขออนุญาต ทำลูกศรให้ดูนะฮะมองว่าทองคำในราย day นะฮะถ้าลง 1917 แล้วเนี่ยน่าที่จะทำ triple rebound ต่อกลับขึ้นไปได้บ้างนะฮะและต้องดูอีกทีว่าถึงแนวนั้นนะมีแรงซื้อหรือเปล่า RSI เริ่มยกฐานไหมแต่ตอนนี้นะฮะ RSI ราย day นั้นบ่งบอกว่าได้เป็นตลาดของตลาดหมีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า RSI นั้นได้ต่ำกว่าเส้น 30 นะฮะเห็นไหมฮะโซน 30 เนี่ย เมื่อเราดูครั้งก่อนนะฮะก็เช่นเดียวกันนะฮะเห็นไหมฮะบริเวณนี้เนี่ย RSI ก็ต่ำกว่าเส้น 30 นะฮะได้ลงมาจาก ราคานะฮะ หลุดแนวนี้นะฮะจากราคา 1,900 เหรียญนะฮะลงมา 100 เหรียญนะฮะอยู่ที่ 1818 นะฮะและได้ยกฐานกลับขึ้นไปนะฮะมองว่าวันสองวันนี้นะฮะถ้าเกิดว่า RSI นะไม่มีการยกฐานขึ้นมานะฮะทองคำ ก็จะลงต่อแบบต่อเนื่องครับฟันธงครับ และตอนนี้ฮะดูกราฟทองคำในราย 4 ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำใน 4 ชั่วโมงนั้นดูเหมือนว่าได้เป็นสัญญาณของสัญญาณตลาดหมีเต็มตัวแล้วสัญญาณตลาดหมีแบบไหนคลิปนี้ต้องไปชมกันครับนี่เลยครับตอนนี้กราฟทองคำราย 4 ชั่วโมงนะฮะเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขีดเส้น trend line ลงมานะครับเดี๋ยวนี่เลยฮะเห็นไหมครับทองคำนะฮะยังไม่เคยผ่านบริเวณแนวเส้นสีแดงแนวนี้ไปได้เลยนะฮะขออนุญาตวงกลมสีเหลืองให้ดูแล้วกันนะครับมองว่าบริเวณดักขายของทีมเรานะฮะที่แจ้งไว้นะฮะอยู่แนวนี้เลยครับอยู่ที่ 1,955 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณวงกลมสีฟ้าแนวนี้เลยฮะ1955 นะฮะแนวนี้เป็นแนวดักขายของทีมเราเลยนะครับมองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะชนบริเวณ 1,955 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เส้นสีแดงเป็นแนวดักขายนะครับและถ้าเกิดว่าเราจะดูว่า ถ้าเกิดดักขาย 195 แล้วเนี่ยทองคำนะฮะราย4ชั่วโมงนั้นจะลงได้ถึงไหนนะฮะก็ต้องแนวนี้เลยครับนี่ฮะนี่คือปัจจุบันนะฮะเราอยู่ที่บริเวณ 1,948 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะเป้าในการลงของทองคำนะฮะอยู่บริเวณนี้เลยครับ เดี๋ยวขอ โอเคนี่นะฮะเป้าการลงของทองคำนะฮะอยู่บริเวณแนวนี้เลยครับนี่เลยฮะอยู่ที่บริเวณเท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ 1,917 เหรียญ16 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะอยากจะรวยทองนะฮะแต่การซื้อทองแท่งและการขายทองแท่งนั้นถ้าเกิดท่านเนี่ยอยากได้แกปราคาที่แคบนะครับท่านต้องซื้อออนไลน์เท่านั้นนะฮะบริษัทไทยโกลด์สมิธเนี่ยเราขายทองคำแท่งออนไลน์นะฮะแกปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ25 บาทถึง30 บาทเท่านั้นนะฮะมองว่าถ้าเกิดท่านใดเนี่ยอยากซื้อทำกำไรนะฮะสามารถซื้อและขายในตลาดอเมริกาได้ก็คือในเวลากลางคืนนั่นเองครับท่านสามารถซื้อขายได้ตลอด24 ชั่วโมงนะฮะ ท่านจะสามารถทำกำไรได้อย่างงดงามนะครับ ครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ถูกตามให้กับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีบูลเทพกรสวัสดีครับ